อ่ะนี่ก็ ยีทอนส่งของมาให้ครับ
โอ้
จากยโสครับบักไงเลยมัน
คือหลายแท้คะ
จังว่านี่แหละเปิดนี่แหละเปิดยากด้วยนี่
นั่นเห็นบ่
อ่ะ เดี๋ยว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 เด้ออืมส่งมาจากยโสครับ
โอ้พุ่นน่ะย้านบ่ได้รับเนาะมีชื่อพร้อมหมาว่าซั่น
มัม
อ๋อหม่ำ
คนพี่บ้าซื้อหมา
โอ้ยเริ่มบ่เห็นสระอำค่ะ
อืม หมาอยู่ดอก
<laughs>
ขี่หมามันส่งนี่ อืม โอ้เปิดยากแล้วเลยเนาะ
อันมือคือสั่นแต่บ่เอาจักเป๊กก่อนบ่ซั่น
เดี๋ยวก่อนนะเออ
โอ้ยเปียวว่าปอกซอยแล้วนะ
แปลไปแปลมาซอยได้กันนะอ่า
โอ้ยเนาะ
อืม อืมเปิดยากใช่ป่ะ
นี่เด้เอามีนี่นี่ก็เปิดด้วยตัวนี้นี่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 มองนี่แกะขึ้นเลยนี่
อ่ามาอ่า อ่าได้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 
เออโอ้ยบ่ได้กินแล้วล่ะไป บ่เอาแล้วล่ะเอาส่งคืนซะ
โอ้ย อ่าปากปากอืม
เออนั่นแหละดึงน่ะเออ
เออ ดึงมาดึงมาอ่าอ่า
เออนั่นแหละโอ้ยเขาก็อยากเบิ่งได้ว่าอีหยังแน่นี่น่ะ
อืม
ไว้ไว้เออนั่นเออนั่นโอ้ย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 
อ่าครับ อ่ามาแล้วนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
เอา
อันนี้อย่างนั้นหน่อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งก่อนเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาเปิดเปิดเบิ่งกันน่ะ โอ้ย
ยีทอนส่งมาให้ครับ อันนี้ข้าวเมา ข้าวเมาก็คืออหย่างวะ
เฮ้ยแม่นบ่แม่นข้าวเหมาบ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเป็นอาหารเวียดนาม
แมนแมน อหย่างล่ะเขาข้าวเมานี่ละ
อ่า บ่แม่นบ่แม่นโอ้ยสิมาเถียงข่อยเฮ็ดหยังนี่นี่
เขาเขียวเนี่ย เป็นอาหารเวียดใช่ไหม
แม่นอาหารเวียดนามเป็นข้าวที่ว่ามีไส้เป็นข้าวอิหยังนี่ล่ะยียีได้บอก
อ๋อครับพอดีภรรยาผมเป็นคนเวียดนามนะครับ
อ่า
นามสกุลเขาอันเก่าคือแซ่ฟาร์มหรือฟาร์มฉี
แซ่บฟาร์ม
นี่แล้วก็นี่ครับนี่ก็เป็นไข่เป็ดล้างรัง
โอ้ ไข่ห้างห้างนี่แหละ
ไข่ ไข่ห่างห้างแต่เป็นไข่เป็ดครับเป็นของคนเวียดนะครับคนเวียดนามเขาที่มัก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งไข่นะเด้อขอเบิ่งใกล้ๆนะ
มักกินกันว่าไข่อยู่พี่อืม
บ่ เดี๋ยว
อ่าอันนี้ครับนี่นะ
อันนี้หมายถึงว่าไข่เป็นโตบ่
ไข่ไข่คล้ายไข่ล้างรังนะคล้ายยังไม่ถึงตัวยังไม่ทันไม่ทันเป็นโต
บ่อันนี้เป็นแล้วลองตอบเบิ่งบ่
เออบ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 อคนเจ็บก่อนได้เลยนะอ่าอ่าอ่าอีแปว ว่างก่อนเนี่ย
เอาเอาเอาไว้ในรังนั่นแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างมีอย่างอีกบ่
อ๋อโอ้ยแต่แซ่บแต่เนาะไข่น่ะแม่
อืม อันนี้ไข่ล้างรังนะครับ
โอ้ยข้างล่างมีอีหลีตัวล่ะ
แล้วก็มีสมงัวครับนี่คือสมงัวครับ
ไหนขอเบิ่งหน่อย สมงัวก็คือแหนม
แหนมแหนมเนื้อ
เออแหนมเนื้อ
ก็คือแหนมเนื้อนะครับส่งมาให้ครับขอบคุณหลายๆยี่ทอนนะครับ
ส่งตรงมาจากยโสเด้นี่
ก็เป็นญาติญาติของภรรยาผม
อืม
คนเวียดนาม นี่
อันนี้อิหยังเนี่ย
อันนี้ขนาดที่เป็นปลาแดกครับปลาแดก
โอ้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือบ่เอาออก
ปลาแดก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 ตำเอ่อนี่อันนี้เป็นถุงปลาแดกครับปลาแดกใส่ เอ่อตำบักหุ่ง
คือบ่เอาเจาะเบิ่งแม่นแม่นนั่นนั่นบ่
นี่ จอมันก็ จอมันก็กุ้มทีบท่านแหละก็บอกท่านนะ
บ่แม่นหมายถึงว่าเอากระดาษหนังสือพิมพ์ออกซะก่อนเอาไปเอาไปไปไปเปิดเบิ่ง
โบแมนมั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 นเข้าหอไปแล้ว นี่เข้าหอไปแล้วมันน่าจะเป็นน้ำปลาแดกใส่ตำบักหุ่งครับเอาเรียบร้อยครับอืม
อืม อ่าวางลงวางลงโอ้ยหลายเนาะ
เดี๋ยวสมง่วยก็ถ้ามันพริกกุ้มเนี่ยก็จีแซ่บครับเอาอีกอันนึงครับเนี่ยอ๋ออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
อืม เออแม่นซะขอเบิ่งแหน่อันนี้อืม
อันนี้ยังไงอืม โอ้ยโอ้ยหาขัวมึงไงคืออันนี้เขาเมาเขาเมา
โอ้ยโอ้ย นี่คือกัน เดี๋ยวเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งกินได้
ที่หนึ่งกินนะครับอันนี้อย่างไรแบบนี้เดี๋ยวขอบังก่อนเด้อ
เออขอเบิ่งนะ
ขอบคุณยีทอนหลายๆนะครับที่ส่งมาให้อืม
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไงนั่นไง
นี่
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวกันครับ อันนี้ก็
อุ้ยปลาแดกตัวนี้ปลาแดกตอน
ปลาแดกตอนครับอันนี้คือเป็นปลาแดกตอนครับ
ปาด
เดี๋ยวผมก็จะมาสีกสีกใส่โหลไว้แล้วก็ผสมกับ เอ็ม ยู เอ็ม ของหม่ำ
ข่อยหูแล้วอันนี้ยัง
อ่าน้ำมันเนี่ยกันนะมันเนี่ยกันนะ
เปิดเปิดเปิดอันนั้นออกกันนะเปิดเปิดเปิดหนังสือพิมพ์ออกข่อยหูแล้ว
มัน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 
เอาไม่แล้วเอาไม่แล้ว
มันนี่กันนะอย่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละแล้วเขียนไว้นี่อ่านเป็นบ่อนั่นยุ่งคางถุงนี่
อะไร
นี่ไงแต่ต้องแกะให้เขาดูด้วย เห็นบ่น่ะมัมกาเอานี่
เดี๋ยวนะ อ้าวอันนี้หม่ำกาครับ
บางคนจะไม่รู้จักเลย
บางคนจะไม่รู้จักคำว่าหม่ำกาคืออะไรครับหม่ำกาเนี่ยเป็นอาหารเวียดครับก็ผมผมมีเมียเป็นคนเวียดครับ
เอาเจ้าคือหูสัน เออ
เมียผมก็เป็นลูกเลี้ยงคนเวียดนาม
เอาออกให้เพิ่นเห็นนะ ก็เหมือนกับลูกนั่นเลยเนาะอยู่มาตั้งแต่นู่น
เมื่อก่อนจะ เมื่อก่อนก็อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าวงคำเหลาครับเมื่อก่อนนี่ก็ชื่อเอ็นดูฟาร์มทีหรือแซ่ฟาร์ม
แซ่ป้ามแล้วเจ้า
แซ่ฟาร์มครับ
ถือแส่มัมกันเลยเปลี่ยนแส่ไปเลยแบบนี้
เออนี่ครับนี่คือหม่ำกานะครับ
เออเอาออกนี่ อุ้ย
หม่ำกานี่เขาจะ
นี่นี่ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ
นี่ หม่ำกาบ้านเขาเอิ้นหม่ำกาหม่ำกาแต่ว่าภาษา
อ่า
ไทยเอิ้นอย่างบูหูเด้อ
อ่าบักเขือดองใส่น้ำปลาแดก
บักเขือดองอ่าใส่น้ำปลาร้าของคนคนเวียดนะครับคนเวียดนามนะครับจะจะกินกับข้าวต้มกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยครับ
อ่า แซ่บแซ่บแซ่บ อืมเราน้ำลายไหล
อ่าสุดยอดเลยครับน้ำลายจะแตกแล้วเนี่ยอืม
อ่าให้อาแปวเลย
อ่าเก็บเลยครับเดี๋ยวนักใส่โหลไว้
อืมอันนี้บ่อันนี้บ่ทันได้เป็นได้นี่ต้องใส่ในถุงอ่า
อืม ยังไม่เป็นคำว่ายังไม่เป็นก็คือยังไม่เปรี้ยวนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าคำว่าไม่เป็น
แกได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขออันนี้ก่อน
ไม่ อืมเดี๋ยวแกะอันนี้อีกอีกอีกทีหนึ่งครับอันนี้กล่อง
อุ้ย
อีกกล่องหนึ่งครับอ้าวนี่ ก็ขอบคุณยีทอนเนอะครับเด้อส่งมาให้
ย่านแต่ลูกหลานบ่ได้กินเนาะ
ญาติลูกหลานไม่ได้กินไม่ได้อะไรเงินทองก็ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรไม่ได้เอาโอ้ยขอบคุณยีทอนหลายๆสุขภาพแข็งแรงเด้อ
บ่เอานำอืม มีแต่ส่งมาให้
ไปใส่มาใส่กันระวังเด้อยี ก็เหมือนญาติผมนะครับ ก็เป็นญาติเมียผมก็เหมือนญาติผม
อืม
เมียผมรักใครผมก็ต้องรักด้วยครับแล้วก็รักสุดๆด้วย
ก็จะ ก็จังสั่นตัวอุ้ยอันนี้อะไรอ่านดู
เออ อันนี้นะครับ
อ่านเบิ่ง
บักม่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บักม่วงเพแผ่น
บักม่วงแผ่นครับนี่บักม่วงแผ่นครับบักม่วงแผ่นแต่ว่าม้วนแล้วเป็นบักม่วงม้วน
มะม่วง ม่วงแผ่น มะม่วงกวน
อืมมะม่วงกวน
อืม
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
อืม อืม
นี่ อือหอมครับ
เอ้ยเพิ่นถามว่า
มะม่วงแผ่นไม่โปกกันวะไม่โปกแล้วแล้วเสียแล้วแล้วตายไปโดนแล้วมั้งไม่โปกเนี่ย
เฮ้ยเขาเสียแล้วอืม
คือพอตะกี้เป็นระบักม่วงแล้วเนาะสาธุอย่ากูบาปกูกรรมด้วยเถอะเป็นระบักม่วงแล้วเขาไม่โปก
อ้าว นิสัยบ่ดีตอนเป็นเด็กน้อยไปร้อยบักม่วงแม่โปกมันมา
แม่แม่เนี่ยครับ ลูกไม่โปกกับเป็นเป็นมู่กับผู้หนึ่งนี่เป็นผู้ยิ่งผู้ยิ่งสมชายรุ่นอ้ายสมชายคนหนึ่งรุ่นอ้าย
อืม
อืมอันนี้ยังอะไรมันเนี่ย
แมนแมนแมน
เดี๋ยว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 
โอ้ยของฝากหลายหลายไหมตื่นเต้นไหม
อันนี้คืออย่างหนึ่ง โอ้ยเอียงก็ยังเนี่ย
ไอ้ผักแพรวกินกับไอ้นี่น้ำจิ้มกินกับไข่ไข่หั่ง
ผัก กินกับไข่ห่างๆครับอันนี้น้ำจิ้มนะครับกับผักแพรวกินกับไข่ล้างรัง
ๆเออ
ไข่เป็ดล้างรังนะครับนี่อ่ามา
อืมอืมอืม
ไปทีละหน่อยอันนี้หมกม่วงแผ่น
เออเอาลงอ่าอ่าเราจะดูข้างล่างนะ
อ้าวนี่ มาอีกอันนี้คือ
อุ้ยสมสม
อ่าอันนี้นะครับก็เป็นสมผักกาดนะครับ
อ่ะ ใส่เบิ้งกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือสมโอ้นี่สมหอม
เจ้ามากแต่เดี๋ยวยี่เฮ็ดมาให้นี่นี่
เออนี่ยี่ฝากมาให้สมผักกาดครับ
อันใดล่ะนี่อันใดสมประกายได้สมหอมนี่
นี่สมผักกาดที่สมหยัง
สมบัวปนกัน
สม สมหอมบัวกับสมผักกาดปนกันนะครับ
เอออีกถุงนึงเนี่ย
อีกถุงหนึ่งก็คืออันนี้สมหอมบัวมั้งนี่สมผักกาดนี่ชั่วๆนี่สมผักกาด
เออแมนอันนี้สมบัว
สมผักกาดแต่ภาษาเกาหลีก็เอิ้นกิมจิแหละ
เออ
แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นสมผักกาด
เออ อ๋ออันนี้อันนี้คือกิมกิมจิเอ่อ
กิมกิมจิบ้านเฮากิมจิบ้านเฮาแมน
กิมจิบ้านเฮากิมจิกิมกิมจิกิมจิอีสาน
แมนกิมบ้านเฮาอันนี้อันนี้ก็กิมจิหอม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 
โอ้เหมือนกันเหมือนกัน
คือกันนะครับอ้าว
โอ้ยเดี๋ยวขอเราอันซ้อนอันนี้ไม่เป็นตอนเป็นตอนอยู่ไหม
เดี๋ยวสิสีกสิสีกใส่ใส่นั่นใส่ใส่กระปุกไว้
น้ำลายไหลเด้ปะนี่
ครับเอาน้ำปลาแดกผสมเข้าไป
อันดับแรกก็จะขอกินไข่ร้างรังก่อนเด้อไข่ห้างห้างบ้านเฮาก่อนเด้อ
นี่กับไข่ห่างๆว่างนี่นะครับเป็นไข่เป็ดนะครับปกติจะเป็นจะเป็นไข่ไก่
อ่าแมน
อันนี้เป็นไข่ไข่ตัวแต่มันยังไม่เป็นตัวนะมันก็เป็นกระดัน เขาเรียกกระดัน
อืมเป็นเป็นอันนั้นเขาเอิ้นไข่เขา
เออ
ไข่เขาก็มีไข่ห้างห้างก็มี
เออนั่นแหละประมาณนี้แหละ
ของเจ้านั่นไข่กระดัน
ใครตีปากแม่งใช่ป่ะ โอเคครับ
โอเคไปเออเทเลยเทเลยอ่ะ
ก็เอาเทแล้ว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 ครับหนึ่งเทแล้ว
เทเลยเทเลยจะได้เห็นชัดๆเด้อ อันนี้คือ
เทใส่
หม่ำกา
หมากำครับ
หม่ำกาคือเอ่อบะเขือดองเวียดนามอันนี้มันบ่ทันได้เป็น
ให้มันเป็นก่อน
อ่า
อ่า
เอออุ้ย
เอาขอบคุณกล่องนะครับกูจะขอบคุณกล่องทำไมวะเนี่ย
เนี่ยขอบคุณกล้องนี่เด้
อืมขอบคุณกล่องนะครับ
เบีย นี่เด้จะเอาออกนี่
อืม
เบียร์ซิง
อืม